สวัสดี ลูกๆทุกคน วันนี้หลวงพ่อจะพูดถึงเรื่องธรรมชาติ คำว่าธรรมชาติคือความจริงที่มีอยู่ประจำโลก นี้ ธรรมชาติของภูเขาเหล่ากา ธรรมชาติของต้นหมากรากไม้ ธรรมชาติของแหล่งน้ำ ธรรมชาติของ กระทิง ธรรมชาติของช้าง ธรรมชาติของมนุษย์ ซึ่งอยู่บนโลกใบนี้อิงอาศัยกัน ในท่ามกลางหุบเขานี้เป็นที่อาศัยอยู่ของ สิงสาราสัตว์เริ่มต้นตั้งแต่หมูป่ากระทิง กวาง ช้าง เสือ มันก็วนกันอยู่ในนี้ ธรรมชาติของมันก็คือมีน้ำกินอยู่ในตัวของมันเองธรรมชาติ คำว่าบนเขาแปลว่าที่สูง ทำไมที่สูงจึงมีแหล่งน้ำอยู่ เพราะแหล่งน้ำเป็นธรรมชาติ ที่ มีอยู่ประจำโลกนี้ เพราะฉะนั้นเราทุกคน ถ้าเข้าใจธรรมชาติ แล้วก็ส่งเสริมธรรมชาติให้ธรรมชาตินั้น เป็นวัฏจักรหมุนเวียนไป อย่างยกตัวอย่างเช่น เมื่อในป่า ไม่มีป่าอยู่ พวกสิงสาราสัตว์ที่มันเคยอยู่ตามธรรมชาติ มันก็ไม่มีที่อยู่ เพราะฉะนั้น ธรรมชาติของป่าก็ต้องมีเสียงนกหนูปูปีกร้องอยู่เป็นธรรมดาอย่างที่ท่านทั้งหลายได้ยินอยู่เวลานี้ ทีนี้เรากลับมาสู่ธรรมชาติของมนุษย์ที่จะอยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างสงบ อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ธรรมชาติของมนุษย์นั้นถ้าจะอยู่ให้เป็นสุข ต้องมีพฤติกรรมของธรรมชาติหรือธรรมะไว้เป็นเครื่องประดับจิต สักสามอย่าง อย่างที่หนึ่ง ให้เราเอาสติมาไว้ที่จิต เอาจิตไปไว้ในสมาธิ แล้วเอาสมาธิ ไปไว้กับปัญญา ปัญญาก็ดี สมาธิก็ดี จิตก็ดี สติก็ดี เมื่อมันอยู่ร่วมกันโดยธรรมชาติแล้วเรียกว่าธรรมชาติของธรรมะ ธรรมชาติของธรรมะนั้นจึงแบ่งออกเป็นสองอย่าง ธรรมชาติธรรมะที่เป็นบุญกุศล ที่จะนำมาซึ่งความสงบสุขนั้น ต้องควบคุมด้วยพฤติกรรมของสติของจิตของสมาธิและปัญญา ส่วนธรรมชาติที่เป็นอกุศล ที่ปล่อยให้โลภโกรธหลงครอบงำ ก็จะเป็นธรรมชาติแห่งการก่อทุกข์ใหญ่ให้เกาะอยู่ที่จิต คำว่าทุกข์ใหญ่นั้นหมายถึง อกุศลที่ก่อตัวแล้วก็รวมตัวไว้ที่จิตของเราทุกคน เมื่ออกุศลนั้นรวมตัวอยู่ที่จิต คำว่าอกุศลแปลว่าจิตไม่ฉลาด ก็จะทำให้เกิดความทุกข์ ความเดือดร้อนความเศร้าหมอง เหมือนปัญหาของโลกทุกวันนี้จริงๆแล้วโลกไม่ได้มีปัญหาอะไร โลกหมายถึงดินหมายถึงฟ้าอากาศ โลกนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่ปัญหาที่เกิดทั่วโลกอยู่ปัจจุบันนี้ก็เกิดจากจิตของมนุษย์เองที่ขาดสติ ขาดสมาธิและขาดปัญญา ในการที่จะควบคุมพฤติกรรมของจิตนั้นให้สงบร่มเย็นได้ ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงสั่งสอนให้พวกเราทุกคน รู้จักวิธีการ ดับความทุกข์นั้นดับความเดือดร้อนนั้น ดับปัญหานั้น ด้วยหลักธรรมอยู่4ประการ ประการที่หนึ่งนั้นเรียกว่าทานบารมี ทานบารมีแปลว่าการเสียสละ การสละให้การให้อภัยการสละการให้ ในการช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์สังคมสงเคราะห์ ยกตัวอย่างเช่นครอบครัวเรา ในครอบครัวเรานั้นก็มีลูกมีเมียมีสามีมีภรรยาอยู่ด้วยกัน เราเป็นปุถุชนด้วยกันย่อมกล่าว วจีกรรมมโนกรรม กายกรรมเป็นธรรมดาเพราะเราขาดสติสมาธิและปัญญาควบคุม เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้อภัยกันเรียกว่าทานบารมี การให้อภัยนั้น เป็นการลดหย่อนผ่อนปรน ในการที่เสียงได้ยิน หูที่ได้ยินเสียงที่ไม่พอใจตาที่เห็นการแสดงออกที่ไม่พอใจ การลดหย่อนผ่อนปรนก็คือเอาหลักธรรม3ประการมา 1. เอาความอดทนมากำกับ 2. เอาความสงบความนิ่งมากำกับจิต 3. ก็เอาเมตตามากำกับจิตก็รวมเรียกว่าให้อภัยทั้งหมดนี้เป็นทานบารมี ประการที่สองนั้นเขาเรียกว่าศีลบารมี ศีลบารมีแปลว่ามีสติมีสมาธิ มีปัญญา เอาสติไปไว้ที่จิตเอาจิตไปไว้อยู่กับสมาธิเอาสมาธิอยู่กับปัญญาเสร็จแล้วก็ ควบคุมพฤติกรรม3ประการ คือพฤติกรรมของการกระทำของตนเอง เพราะการกระทำบางอย่างมันประกอบด้วยความไม่รู้ มันประกอบด้วยความโง่เขลาเบาปัญญามันประกอบด้วยความโลภโกรธหลง การกระทำนั้นก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นศีลจึงแปลว่าการควบคุมหรือกำกับ การกระทำ ไม่ให้การกระทำนั้น เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนให้เกิดให้มีขึ้นในจิตของเราทุกคน ข้อที่สอง เอาสติเอาจิตเอาสมาธิเอาปัญญาไปควบคุมพฤติกรรมของการพูด เพราะเราพูดนั้น เป็นเหตุให้ ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองการพูดนั้นเป็นเหตุก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ถ้าไม่มีสติ ไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาเป็นเครื่องกำกับในจิตแล้ว การพูดทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดังนั้นศีลจึงแปลว่าควบคุมบาปไม่ให้เกิดขึ้นจากคำพูด ประการที่สามนั้น ก็คือควบคุมพฤติกรรมของความคิด เพราะการกระทำก็ดีการพูดก็ดีความคิดก็ดีย่อมออกไปจากจิต ผู้รู้ทางพระพุทธศาสนานักปราชญ์ทางเขาใหญ่ท่านกล่าวไว้ว่า เมื่อเราฝึกสติให้สติมาอยู่กับจิต ให้จิตอยู่กับสมาธิ ให้สมาธิอยู่กับปัญญา ปัญญาอยู่กับสมาธิสมาธิอยู่กับจิตจิตมีสติกำกับแล้ว ความคิดออกไปย่อมไม่เป็นเหตุเป็นผล ย่อมไม่มีอะไรที่จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ได้ด้วยเหตุนี้องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงให้เราทุกคนนั้นฝึกสติ เมื่อเราทุกคนมีสติแล้วจะเป็นหัวหน้าก็ดีจะเป็นลูกน้องก็ดี ทำตามหน้าที่ของตนเองอย่างมีสติมีสมาธิมีปัญญาแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองความเจริญและความสำเร็จ ในสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย่อมเกิดมีขึ้นแก่เราทุกคน เพราะฉะนั้นเราพุทธบริษัททั้งหลาย การที่เราจะอยู่ด้วยธรรมชาตินั้นเนื่องจากว่ากำลังของสติสมาธิไม่พอ จึงมีธรรมข้อที่สี่มากำกับ ก็คือ ตัวการปล่อยวางหรือเมตตา การปล่อยวางกับเมตตาก็อยู่ด้วยกันแต่คนละช่อง เพราะฉะนั้นธรรมสี่ข้อ คือทานให้อภัย ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ศีลป้องกันบาป จิตมีควบคุมด้วยสติสมาธิ แล้วก็เมตตาแล้วก็ให้อภัยทั้งสี่ประการ ห้าประการนี้เป็นเครื่องอยู่ของธรรมชาติที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง พุทธบริษัททั้งหลายธรรมชาติแบ่งออกเป็นสองประการยกตัวอย่างเช่นธรรมชาติมืดกับสว่าง ธรรมชาติดีใจกับเสียใจธรรมชาติสุขกับทุกข์ทั้งหมดนี้ ถ้าเราอยากจะปรับใช้ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เราต้องใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญาเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่จะนำเราไปสู่ความสุขความเจริญความรุ่งเรือง ถ้าเราไม่ใช้สติไม่ใช้สมาธิไม่ใช้ปัญญากำกับธรรมชาติแล้วธรรมชาติก็จะนำเราไปสู่ความทุกข์เรียกว่าอกุศล แปลว่าจิตไม่ฉลาด จิตไม่มีสติจิตไม่มีสมาธิจิตไม่มีปัญญาย่อมนำไปสู่แดนแห่งความทุกข์ ยกตัวอย่างเช่นจิตที่เป็นอกุศลนั้นย่อมไปก่อภพภูมิ ย่อมไปก่อภพภูมิสามประการคือ เมื่อจิตที่เป็นมนุษย์อยู่ก็จิตอยู่ในนรก นรกเปรตสัตว์เดรัจฉานก็อยู่ในจิตของเราที่เป็นมนุษย์ที่ยังไม่ตาย เพราะจิตของเราขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาเรียกว่าจิตอกุศล อกุศลแปลว่าต้นทางของความทุกข์ใหญ่ที่จะเข้ามาอยู่ในจิต เพราะฉะนั้นกุศลเราจึงต้องฝึกสติ ให้สตินั้นมาอยู่กับจิตอย่างที่กล่าวมาแล้วซ้ำหลายรอบอยากให้สติมาอยู่กับจิตอยากให้จิตอยู่กับสมาธิอยากให้สมาธิอยู่กับปัญญาปัญญาอยู่กับสมาธิสมาธิอยู่กับจิตจิตอยู่กับสติแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จงอกงามจะได้เกิดมีแก่เราทุกคน พุทธบริษัททั้งหลายในช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดรุนแรงมาก ให้เรามีสติดูแลตัวเองไม่ประมาทด้วยการใช้แมส หน้ากากอนามัยหรือก็ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือป้องกันตัวเอง แล้วก็ <coughs> พยายามถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปข้างนอก ให้ดูแลครอบครัวรอดูรัฐบาลเขาจะ กำจัดแล้วก็ป้องกันเวลานี้ถ้าเราพวกเราเป็นมาก แล้วก็ ถ้าพวกเราเป็นมาก โรงพยาบาลก็ไม่เพียงพอ เมื่อวานนี้ มีพระเดชพระคุณ ที่อยู่ต่างแดนท่านส่ง มาว่า ให้เรานั้น รับดื่มน้ำอุ่นบีบมะนาวดื่มน้ำอุ่น ต้มน้ำขิง แต่ว่าเขาว่าใส่น้ำชาแต่ถ้าหลวงพ่อเองนั้น ให้โยมต้มน้ำชาให้ร้อนแล้วก็ต้มกับขิง เอาน้ำขิงมาผสมกันแล้วก็บีบมะนาวลงไปพออุ่นๆแล้วก็ทานทุกวัน ดื่มทุกวันก่อนนอน ดื่มทุกวันอย่างนี้แล้วกรดหรือด่างในร่างกายของเรามันจะทำปฏิกิริยาต่อสู้พวกไข้หวัดมันจะไม่เข้ามาในตัวเราได้ ท่านว่าอย่างนั้นหลวงพ่อก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้เพราะฉะนั้น อย่างไรก็แล้วแต่พวกเราทุกคนก็ไม่ประมาทคือให้ดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้สมบูรณ์รักษาดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก่อน รอให้รัฐบาลท่าน ดูแลกำกับปกป้องคุ้มครอง ถ้าใครมีเป็นอะไรก็รีบบอกไทม์ไลน์คือบอกประวัติว่ามาจากไหนทำอะไรเขาจะได้ป้องกันเขาจะได้ตรวจตราได้ไม่ต้องปกปิด ต้องรีบบอกเพื่อควบคุมในเหตุการณ์ของความส่วนรวม ประจวบเหมาะกับวันนี้เป็นวันสงกรานต์ ที่เป็นวันปีใหม่ของพวกเราทุกคน ขอความสุขความเจริญในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทคำว่าสงกรานต์ปีใหม่มีความหมายว่าให้เราทุกคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ เคยโมโหโทโสก็ปล่อยวางไป เคยใจร้อนก็ทำใจให้เย็น แล้วก็เราเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ของเราก็จะได้มีความสุขความเจริญ ก่อนนอนก็ให้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาไม่ให้ขาดทุกวัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ จงประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น ทุกประการเทอญ